และโปรแกรมตัวนี้สามารถเช็คสต็อกได้ด้วยว่าณตอนที่คุณเสนอราคาขายเนี่ย
ครับ
มันมี on hand on hand คืออยู่ที่ในมือเนี่ยเท่าไหร่ on hand คือมันสต็อก
อ๋อ
เพื่อให้รู้ว่าถ้าเราจะขายเขาเนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะมีสต็อกเท่าไหร่ งั้นเราก็ต้องผลิตเพิ่มออกมาหรือยังไงต่างๆมันสามารถได้หมดเลยครับตรงนี้โอเค
อืม ครับ อืม
พอเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยก็มี ประเภทขายนะครับมีทั้งหมด ได้เลยครับว่าคุณจะขายแบบรวม VAT หรือไม่มี VAT หรือว่า VAT นอกหรือ VAT ในสามารถื
อ ม
ขายได้หมดครับตรงนี้
ครับ
เราก็
โอเค
search ตัวอย่างออกมาครับเป็นรูปแบบของใบ quotation เราก็สามารถพิมพ์ออกมาดูได้ครับผม
ครับ อืม
อันนี้คือรูปแบบ quotation
อืม
โปรแกรมเราสามารถ ปรับปรุงได้นะครับผมเพราะว่าเราปรับปรุงให้มันเหมือนกับลูกค้าได้บางทีลูกค้าก็อยากได้แบบหน้าตาอย่างอื่นแต่โดยทั่วไปคือรายละเอียดของใบเสนอราคาเนี่ยมันต้องมีทุกอย่างครบนะครับ
อ่าอ่าอ่า
โปรแกรมของเราเขาสามารถใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยครับผมโดยการเข้าไป
ครับ โอเค
สามารถ save ออกเป็น Image หรือว่า PDF หรือ Excel ได้ถ้า save เป็น
อืม
Image เนี่ยสามารถส่งไลน์ให้ลูกค้าได้เลย
อืมครับ
พอเราทำเรื่องของใบเสนอราคาเสร็จเนี่ย พอลูกค้าเปิด PO มาก็จะซื้อเรามาปุ๊บเนี่ย
ใช่
สมมติว่าเราเสนอราคาไป10ใบแต่ลูกค้าบอกว่าผม confirm แค่8ใบเนี่ยเราก็จะมาทำเรื่องของ sales order
ครับ
เรียกว่าใบ สั่งขายนะครับ ใบสั่งขายนี่คือหมายความว่าลูกค้าซื้อเราแน่นอน
ครับ
วิธีการไม่ยากครับผมเราก็ทำ อันนี้ก็คือทฤษฎีของ make to order เพราะว่าเราจะเอาใบออเดอร์เนี่ยไปสั่งผลิต
อ่าอ่า
เพราะว่าบางทีคุณเสนอราคาไปแต่ลูกค้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราพอเขายืนยันมาเราก็จะเอาใบSO เนี่ยเขาเรียกว่าใบ sales order เนี่ยไปสั่งผลิตนะครับผม
ครับ
วิธีการไม่เราคัดลอก จากใบเสนอราคามาปุ๊บก็จบ
อ๋อก็คือเราต้องสร้างไอ้ตัวใบเสนอราคาก่อนถูกไหมครับ
โดยทฤษฎีเราต้องสร้างใบ quotation ก่อนนะครับผมโดยทั่วไป
ครับอืมแล้ว
พอเรา
การรันเลขของมันอย่างเงี้ยครับเราสามารถแยกได้ไหมครับว่าสมมุติของผมมีเซลล์แบบสี่ห้าคนอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกได้ไหมว่าเซลล์คนที่หนึ่ง รหัสนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้ว่า <coughs> โดยทฤษฎีก็มีพนักงานขายอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ให้เลือกอยู่แล้วว่าเป็นขายของ
โอเคครับ
ถ้าเรา save ออกมาเนี่ย
อืม
ทุกคนครับแต่เราต้องมี PO ลูกค้าด้วยว่า PO ลูกค้าคือวาง
อ่าอ่า
PO อะไรเพื่อรู้ว่า PO ลูกค้าเลขที่อะไรครับผมโอเค
อืมแล้วถ้าอย่างเงี้ยของผม
ก็เป็น running auto เลยครับผม running
อ๋อครับ
นะครับคือว่าเป็นปีปีเดือนแล้วก็
โอเค
running เป็น1 2 5ให้บวกไปเลย2บวก3บวก4ไปเรื่อยๆแต่บอกว่า
อืม อืม
ใบเสนอราคา นี้เป็นของพนักงานขายชื่ออะไรเราจะบอกไว้อยู่แล้วครับ
ครับ อืมแล้วอย่างเงี้ยแบบของครับ
สามารถขายได้ จำนวนบาทอะไร
อืม
ที่ออกมาเป็น ใบสั่งขาย
ครับ
สมมติว่าคุณสั่งขายแล้วปุ๊บเนี่ยคุณบอกว่าคุณมีของอยู่ในสต็อกเลยคุณขายเลยเนี่ยเราจะมีเรื่องของโปรแกรมเรียกว่าใบส่งของหรือเรียกว่า
อ่า
Delivery Order ก็เรียก DO
ครับ
DO จะแนบไปกับรถที่ไปส่งเขาแต่ถ้าคุณไม่มี ของอยู่คุณก็เอาใบสั่งขายนี่ ไปผลิตเขาเรียกว่า make to order
อืม
ครับ
โอเค
มันทำได้หลายแบบฉะนั้นพอคุณมีของก็คุณก็ส่งของได้เลยวิธีการส่งของก็คือคุณก็คัดลอกจากใบสั่งขายนี้มา
อ๋อ
ส่งที่ไหนวันที่อะไรรถทะเบียนรถอะไรก็สามารถทำได้ครับตรงนี้เราจะพิมพ์ออกมาเป็น
ครับ
หน้าตาของใบ ส่งสินค้า Delivery Order หรือเขาเรียกว่าย่อๆคือใบ
อื ม
DO นะครับผมครับโอเค
อืม โอเคอันนี้
อันนี้ผมมีปฏิทินวันนี้ว่าจะส่งของที่ไหนเนี่ย
ครับ
ให้ พนักงานรู้ว่าวันนี้ส่งของบริษัทไหนจำนวนเท่าไหร่
อ๋อ
เป็น calendar ครับ calendar ให้เห็น
อืม
จะดูข้อมูลเข้าไป
โอเคโอเคเดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้ตัวสมมติไอ้ตัวใบส่งของของเราอะครับ อ่า
ครับผม
ของใบส่งของของเราอย่างเงี้ยบางทีของผมอย่างเงี้ยมันจะ ไม่ได้ส่งรอบเดียวอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบลูกค้าสั่งมา100อย่างเงี้ยมันส่งแบบห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทยอยส่ง เราจะมีเรื่องของ
เออ
pending ด้วยว่า ออเดอร์นี้ส่งครบหรือยัง
อืม มัน
ให้ดูครับเขาเรียกว่ารายงานของ
ได้ครับ
การส่งของมันจะมีเรื่องของยอดขายตรงนี้มองว่า ถ้าคุณส่งมาแล้วเนี่ย จะมียอด pending ก็ไม่ครบด้วย
อืมก็คือมันจะหักจากไอ้ตัวใบส่งของเหรอครับ
ใช่ครับนี่ครับ SO นี่ SO ก็คือจำนวนที่ออเดอร์มา
อ่า
DO คือที่ส่ง ค้างส่งนี่คือว่า pending อยู่ pending คือค้าง
อ๋อ
นี่คือว่าออเดอร์มา 20 แต่ว่าคุณยังไม่ส่งก็คือค้างส่ง
อืม
20 ประมาณนี้ครับดูได้หมดเลย
อ่า อืม ก็ ก็สมมติตอนเราสร้างนี่เราก็ต้องอ้างอิงกับไอ้ตัวดีตัว SO ใบส่งของเนี่ยอ้างอิงกับตัว
นะครับ
SO ใช่ไหมครับ
SO นี่คือเป็นระบบสำคัญหลักของระบบ ERP ทั่วไปที่ต้องมีเพราะ SO นี่คือว่าคุณจะรู้ว่าออเดอร์มาเนี่ยที่ลูกค้าซื้อเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่
ครับ
คุณอาจว่าคีย์บางที่เขาก็ไม่มีใบเสนอราคานะแต่เขามาคีย์
อืม
SO คือบางที่ลูกค้าก็ส่ง PO มาเลย
อืมอืม
ซื้อเราแล้วคีย์ SO เข้าไปเพื่อให้รู้ว่า SO นี่ก็คือว่า Sale Order คือยังไงลูกค้าซื้อเราแล้ว
ครับ
แล้วก็ Sale Order นี้ไปเปิดเป็นใบสั่งผลิตถ้าคุณผลิต
โอเค อืม
หรือว่ามีของในสต็อกคุณก็ขายของในสต็อกนะครับผมตรงนี้
อืม แล้วอย่างนี้แบบลูกถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เปิดใบ PO มาอย่างเงี้ยครับเราอ้างอิงจากตัว quotation ก็ได้ใช่ไหมครับ
เอาปกติถ้าเราเสนอไปถ้าเขาจะซื้อเราก็ต้องเปิดใบ PO มาแต่ถ้าบางที่เขาคุยกับโทรศัพท์อะแบบคุยภาษามา
อ่าอ่าอ่าใช่
เราเสร็จแล้วเราก็มาคีย์เข้า SO เลยเฉยๆก็ได้ครับผม
อืม
อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆก็คือการที่ว่าลูกค้าเปิด PO มาเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันว่า
ใช่ใช่
นี่
เพราะว่าบางทีของผมก็เป็นแบบไม่ใช่ลูกค้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบทั่วไปด้วยอะไรอย่างงี้
เปิด PO แล้ว เออใช่เขาก็โทรมาใช่ไหมเออนี่โอเคนะเออโอเคโอเค
ใช่ อืม
แต่ที่ระบบตัวนี้มันบังคับให้คีย์ sales order นี่ ก็ได้ครับแต่เราไม่จำเป็นต้องกรอก PO ให้ลูกค้าก็ได้
อ๋อ อ๋อโอเค ครับ
ครับ โอเคนะครับ
โอเค
อันนี้คือในส่วนของ selling นะครับผมก็มีที่เหลือก็เป็น report รายงานต่างๆให้ได้ครบนะครับ
อืม
ต่อไปเรามาดูเรื่องของโมดูลซื้อ โมดูลซื้อคือ purchase โดย purchase ในทั่วไปเนี่ยโปรแกรมตัวนี้สามารถซื้อได้ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ครับ
นะครับ ประเทศเนี่ยจะมีเรื่องของการนำเข้าขึ้นมาแต่ในประเทศนี่ก็คือซื้อปกติ แต่ในระบบตัวนี้จะมีเรื่องของการอนุมัติ การสั่งซื้อก็เรียกว่าใบขอซื้อหรือบางที่ก็เรียกว่า PR Purchase Request
ครับ
โดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือทั่วไปเนี่ยหรือแผนกเวลาจะซื้อของเนี่ยเขาต้อง request มาก่อนว่าจะซื้ออะไรเราต้องทำเป็นใบ PR ขึ้นมา
อืมอืมอืม
PR นี่สามารถเปิดได้ทุกแผนกครับ แต่จะมีการอนุมัติและพิสูจด้วยว่า
อ๋อ
PR นี้ผ่านการซื้อไหมนะครับ
อืม
พอ PR นี้ผ่านปุ๊บ จะซื้อก็เอา PR นี้มาทำเป็นใบ PO
อืมโอเคครับ
เพื่อเป็นขั้นตอนนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากครับคัดลอกจากใบสั่งซื้อมาใบขอซื้อมานะครับ
ครับ อืม
PR มา
อืม
กด new ปุ๊บ กด new ปุ๊บซื้อที่ไหนครับเจ้าไหนปุ๊บ คัดลอกจากใบขอซื้อมาปุ๊บโอเค ก็มาปุ๊บ
อ๋อ โอเค
ที่ PR บอก
ครับ
จำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปครับผมอันนี้คือ
ครับ
ใน PO ของเราก็จะมีแนบของเอกสารของซัพพลายเออร์ด้วยครับผมแนบได้หมดเลยครับ ผมมาอยู่ตัวให้ดูตัวอย่างของ PO นะครับผมที่ออกมาปุ๊บ อันนี้คือ PO Purchase Order ครับ
ครับ
มีตัวอย่างมีครบโอเค พอเราซื้อของครบปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการทำรับของด้วย รับของเข้ามา รับของเข้ามาเพื่อให้เข้าสต็อก แต่ระบบตัวนี้จะมีดีอย่างหนึ่งคือว่าก่อนที่ของจะมาจะมีเรื่องระบบ
อืม
QC ด้วย การตรวจสอบว่า
อืม
ตาม PO นี้เนี่ยของที่มาเนี่ยมันมาครบไหมจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราซื้อ PO ไปเนี่ยบางทีของทยอยส่งนะครับผม
อ่าอ่าใช่
ก็ไม่ส่ง แต่เราจะตั้งหนี้ตามที่เรารับนะเราไม่ได้ตั้งหนี้ตาม PO นะเช่นเราซื้อของ
อ๋อก็คือเรารับมาเท่าไหร่เราก็ตั้งไว้แค่นั้น
ใช่ใช่เราตั้งหนี้เท่านั้นดังนั้นโปรแกรมตัวนี้คือ
โอ้โห
จะตั้งหนี้ตามใบที่รับของครับผมโอเค
อืม
มาฟังนะครับผมอันนี้คือใบรับขาเข้ามันจะ
ครับ
generate ให้ auto เลยครับผมตรงนี้โอเค ที่เหลือก็เป็นรายงานเข้าทุกอย่างครับรายงานสั่งซื้อรายงานสินค้าค้างรับ
ครับ
ก็คือสามารถดูได้ว่า PO นี้เนี่ย ส่งของครบหรือยังยังค้างอยู่เท่าไหร่ครับผมตรงนี้เช็คได้เลยครับโอเค นี่ครับ มี เลขที่ PO รายการอะไร จำนวนรับเท่าไหร่ค้างรับเท่าไหร่ pending เท่าไหร่มันจะบอกได้หมดนะ
อืม โอเค
ดังนั้น พอมีเซลล์มีซื้อแล้วเรามาดูเรื่องของระบบ manufacturing ระบบผลิตตัวนี้เนี่ย ของผมนี่มีเยอะมากให้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น planning system production control work center material section นะครับผม เรามาดูเรื่องของ planning นี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำหรือเปล่านะครับ ก็มีเรื่องของการแข่งไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่า
sales forecast เรื่องของต่างๆ make order บางทีเขา forecast ออกมาก่อนเพื่อในการ plan ต่างๆ เราก็จะมีให้ตรงนี้หมด
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของ sales plan sales plan ก็คือ sales forecast ฝ่ายขายบอกว่าเดือนนี้ผมจะขายอันนี้ผมเซลมาก่อน บางครั้งไม่ทั้งอันนี้ก็คือที่ดีที่เราไม่ได้ make to order เราสามารถทำได้เลยครับโปรแกรมตัวนี้สามารถทำได้หลายฟังก์ชันว่าคุณจะ
อืม
sales forecast ไปก่อนว่า เป็นที่ดี ปีหนึ่งลูกค้าจะซื้อเราเท่าไหร่เราสามารถสั่งผลิตได้เลยครับตรงนี้โอเค
อ๋อ ก็คือมันเหมือนแบบเซลล์ก็สามารถแบบล็อกไว้ก่อนว่าจะซื้ออยู่จำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่า sales forecast นะครับผมและเราจะเอา
อืม อืม แล้ว
sales forecast ตัวนี้เนี่ยไปสั่งผลิตนะครับผม
อืมครับ
ครับ แต่ถ้าเป็น make to order ส่วนมากเขาจะไม่ทำกันเขาจะบอกว่าออเดอร์มาผมก็ผลิตออเดอร์มาผมก็ผลิต
ใช่ อ่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเค ถ้าดูธุรกิจที่เป็น mass production เนี่ย mass production คือหมายความว่า ยังไงอ่ะผมต้องผลิตอ่ะถึงมันมีออเดอร์อ่ะเพราะว่าไงเพราะว่าเครื่องจักรผมต้องเดินหรืออะไรผมต้องเดินผมต้องผลิตอยู่แล้วไม่งั้นผมไม่ผลิต
อ่า ครับ
ต้นทุนผมจะสูงไง
อืมอืม
ประมาณนี้ครับผม
ครับ
จากนั้นมีอะไรอีกครับ Master Plan Production เขาเรียกว่า Manufacturing Plan ก็คือคุณจะขึ้น ใบสั่งผลิตจำนวนเท่าไหร่ออเดอร์นี้บางทีออเดอร์มา10,000ผมถามจริงออเดอร์มา10,000คุณสั่งผลิตทีเดียวปะบางทีไม่ใช่ครับ
ใช่
10,000บางที gap หรือว่า capacity ไม่พอในเรื่องของการผลิตเราบอกว่า ออเดอร์10,000ผมทยอยผลิตนะเป็นล็อตนี้ 5,000ล็อตนี้2,000ล็อตนี้ 3,000เนี่ยโอเคตัวนี้สามารถทำได้เลยครับสามารถแยกนี่ก็เรียกว่า
อืม
manufacturing plan โดยเอา sales order นี่มาหรือว่าออเดอร์นี่มาแตกในการผลิตย่อยอีกทีนึงครับผมตรงนี้เราก็มีให้นะครับผม
ครับ
จากนั้นเรามีเรื่องของอะไรอีกครับตัวนี้ โอ้ยอันนี้ ผมอธิบาย
Master Product
ขอโทษทีครับอาจจะเป็นในเชิงโรงงานอุตสาหกรรมนี่มากกว่า
ได้ได้ครับ
เขาจะมีเรื่อง production schedule อันนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือคุณจะรู้ว่าคุณจะส่งของให้ลูกค้าผลิตทันหรือเปล่า
อ๋อ
due date ออกมา due date ว่าลูกค้าต้องการที่ไหน
อ่าอ่า
และจะมีเรื่องของ lead time lead time คุณต้องพูดที่ว่า
เหลือเท่าไหร่
สินค้าที่คุณผลิตกี่วันเสร็จ
ครับ
ดังนั้นคุณจะรู้เลยว่าวันที่วัน release เนี่ยคือวันที่มันต้องได้เนี่ยเท่าที่เท่าไหร่
อืมอืมอืม
นี่คือ เพื่อให้รู้ว่าเขาเรียกว่า production master production schedule schedule คือว่าเป็น schedule มาเห็นว่า ออเดอร์มาทั้งหมดเนี่ยออเดอร์สมมติว่าเดือนนี้คุณมีออเดอร์มา 100ออเดอร์10ออเดอร์หรือ50ออเดอร์เนี่ยคุณสามารถเอาตัวนี้มา plan คำนวณได้เลยว่าคุณจะส่งของเขาทันไหม
ครับ
ผลิตได้ทัน นี่คือเรียกว่าเขาเรียกว่าการทำ Master Production Schedule ครับในการ planning ครับผมโอเค
ครับโอเค
นี่คือ Model Planning จากนั้นเราจะมีเรื่องของ
คานาดา
Calendar อีก ให้รู้ว่าวันนี้ต้องผลิตอะไรเนี่ยครับ
อืม
มันจะรู้ว่าวันนี้ต้องผลิตอะไรจำนวนเท่าไหร่ตามที่เรา plan ออกมานะครับ ครับเรียกว่านี่จบ ลูกค้าชื่ออะไรจำนวนผลิตเท่าไหร่มียอดคงเหลือในสต็อกเท่าไหร่ต้องผลิตเพิ่มเท่าไหร่โปรแกรมสามารถคำนวณได้หมดเลยครับตรงนี้นะครับผม
อืม อ๋อ
ครับ จากนั้นเราจะมีเรื่องอะไรอีกครับผม
Material
MRP MRP คืออะไร MRP คือ Material Requirement Planning คือหมายความว่า บางครั้งเนี่ยออเดอร์เรามาเยอะเกินเนี่ย แต่เราจะผลิตเนี่ยเราไม่รู้ว่า material เราที่มีอยู่เนี่ยมันพอไหม นี่คือสำคัญมาก
อืมอืม
บางทีผลิตแล้วแต่ว่าเราต้องไปหา mat มาเพิ่มเติมเนี่ยโปรแกรมตัวนี้สามารถช่วยให้คุณคำนวณได้ว่า ในระบบตัวนี้เนี่ย mat อยู่เนี่ยมันพอไหมนะครับตามออเดอร์
พอไหม อ๋อ
เรียกว่า Material Requirement Planning นะครับได้มาสามารถ gen เป็นใบสั่งผลิตได้เลย
อืม
หรือว่า MO หรือว่าใบสั่งผลิตสามารถ gen ได้เลยครับ
อืมครับ
เพราะว่าโดยระบบการผลิตเนี่ยเราต้องมีเรื่องของการทำ job เรียกใบสั่งผลิตอ่ะใบสั่งผลิตเพื่อให้ input ต่างๆเนี่ยเราต้องมีเปิดใบ
ใช่ใช่
job นะครับหรือว่าบางที่ก็เรียกว่าใบ work ใบ work หรือใบ job ต่างๆเราก็ทำได้ครับ
ครับ
โปรแกรมนี้วัดได้หมดนะครับ gen ได้หมดเลยทุกอย่างคำนวณได้หมดเลย
อืม
ครับผม
โอเค
จากนั้นเราก็มีปฏิทินอีกครับ วันนี้ผลิตมาแล้วเท่าไหร่ทุกอย่างสามารถเช็คได้หมดครับ นี่ครับ
อ๋อ
ออเดอร์ทุกอย่างหมดอะไรได้หมดนะครับ
ครับ โอเค
จากนั้นตัวนี้มีอะไรอีกครับ มี production control แน่นอนครับ
Product
ในการทำเรื่องของการผลิตคุณต้องมี BOM BOM คืออะไร BOM คือสูตรการผลิต สินค้าที่คุณผลิตเนี่ยคุณต้องมีสูตรมันว่า จากตัวนี้เนี่ยเวลาคุณผลิตเนี่ยขั้นตอนในการผลิตมีอะไรบ้างหนึ่งต้องไป เอาไปตัดไปเย็บไปอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อเป็นเหมือนขั้นตอนในการผลิตของมันว่าอืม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  ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมครับครับผม
ครับครับต่อเลยครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่า BOM จะบอกว่าถ้าคุณจะผลิตตัวนี้นี่มันผ่านกี่ขั้นตอนคุณสามารถบอกได้เลยเป็น work center หรือ operation และ material คือสิ่งที่สำคัญ
<laughs> อ่า
ว่าในผลิตตัวนี้ material ที่คุณเอามาประกอบหรือว่ามาทำกับมันเนี่ยคืออะไรบ้างในอัตราการใช้ที่เท่าไหร่ ต่อหนึ่งหน่วย อันนี้คือ
ครับ
BOM
อืม
หนึ่งหน่วยคุณผูกไว้แล้วแต่ว่าคุณผลิต500หน่วยเนี่ยมันจะคูณให้เลยครับ
อ๋อก็อืม
BOM มันจะดีตรงไหนครับดีตรงที่ว่าคุณสามารถกำหนดได้ว่า สินค้าของเราเนี่ยและก็สามารถทำเรื่องของ costing ได้ด้วยว่าจะเป็น labor cost หรือว่า overhead cost หรือว่าตัวนี้ ผมผลิตมาแล้วเนี่ยทุนผมเท่าไหร่เนี่ยผมสามารถมองเป็นเรื่องของ standard cost ได้เลยครับโปรแกรมนี้สามารถทำได้
อืม ครับ ได้
มันทำได้เยอะครับผมโอเคครับ
อืมเยอะมากเลย
นี่คือเราก็คลิกออกมาเป็นเลเวลได้เลยว่า เป็น tree view ได้เลยว่าเนี่ยมีเลเวลกี่เลเวลในการผลิตบางที่เขามีซับซ้อนมากมี5เลเวลเนี่ยกว่าจะผลิตมาเป็น FG ได้เนี่ย1 2 3 4 5บางทีนะครับผม
อืม ครับ
เราต้องมีโปรแกรมตัวนี้สามารถทำรองรับได้หมดเลยครับผมครับนี่คือ BOM พอเรา
อ๋อ
BOM นี้เสร็จเราก็มีเรื่องของใบสั่งผลิต ใบสั่งผลิตก็คือใบ job นะครับใบ job สั่งผลิต
ครับ
นี่ครับใบ job นี่ออกมาว่าผ่านขั้นตอนไหนจำนวนเท่าไหร่ ในเมื่อ production เห็นใบ job ออกมาเราก็ไปผลิตตาม job เขา ผลิตตามนี้แหละได้งานมาออเดอร์มีเลขที่ออเดอร์ด้วยออเดอร์นี้500 piece นะ
อ่าอ่า
ต้องใช้ material เท่านี้นะโอเค โอเคคุณก็ต้องไปเบิก material มาตามนี้
อ๋อ
มันจะดีตรงนี้ มันต้องในเรื่องของ material ด้วยเวลาคุณจะไปเอามาผลิตเนี่ย คุณต้องไปเบิกเข้ามานะ
ใช่ใช่
ผมเป็นคลังสิน ผมไม่ใช่ว่าผมจะไปหยิบมาดื้อๆนะคลังสินค้าต้องปล่อย material ตามใบสั่งผลิตนะครับผม
ครับ
ไม่ใช่ว่าใบสั่งผลิตบอกว่า ต้องใช้ 25,000 กิโลกรัมแต่ผมไปจ่ายมา 30,000 เนี่ยมันผิดแน่นอน
ครับโอเค
เรามีได้หมดเลยครับตรงนี้โอเคครับผม
โอเค
แล้วก็มีเรื่องของ job transaction Job transaction นี่คืออะไรครับผม ก็คือการบันทึกการผลิตประจำวัน เช่นคุณทำงานแล้วได้งานดีเท่าไหร่งานเสียเท่าไหร่หรืองานอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องรู้นะครับเพราะบางที job หนึ่งมันทำ ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวเสร็จบางทีทำเป็น15วันหรือเป็นเดือน เราบันทึกว่าวันนี้ได้งานเท่าไหร่ไปขั้นตอนนี้เท่าไหร่ต่างๆเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ สามารถทำได้หมดนะครับใบนี้ก็เรียกว่าใบ
อืม
บันทึกการผลิตประจำวันส่วนมากเขาจะเอาใบ ที่หน้างานมาคีย์เพราะว่าคนที่บางที
อืมอ๋อก็เหมือนว่าแบบสมมติของผมแบบวันนี้ผมตัดผ้า อีกวันหนึ่งผมมาแบบไปเย็บอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 คุณต้องบอกไว้ว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อมันก็เหมือนเป็นการอัปเดตว่าแบบมันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้
แต่ละ ใช่ครับแล้วคุณจะได้รู้แล้วว่า job นี้ตอนนี้คุณเสร็จหรือไม่เสร็จ
อืม
หรือทำไมมันค้างอยู่ทำไมยังไม่ออกนะมันติดอะไรตรงไหนเนี่ย โปรแกรมตัวนี้สามารถทำให้คุณได้ไม่ว่าจะคุณจะใช้ในการเรื่องยิงบาร์โค้ดหรือว่าการคีย์เอาเนี่ยโปรแกรมสามารถทำได้หมดนะครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่บันทึกอย่างนี้เราจะไม่รู้ว่า
อืมอืม
พอบันทึกเสร็จเนี่ย จะมีเรื่องของอะไรครับ
Product
Production Monitoring
Monitor
ก็คือมันจะออกมาโชว์เป็นจอทีวีให้เลยว่า งานของคุณตอนนี้มันอยู่ตรงไหนครับตรงไหนแล้วนะครับผม
อ๋อ โอเค
มันเป็น real time ได้เลยครับ
ครับ
เขาเรียกว่า Product Monitoring บางทีลูกค้าเดินมาหาบอกว่าเอองานของผมนี่ผมสั่งไว้ต้องติดตรงไหนตรงไหนอยู่ คุณก็เลยบอกว่าเอองานนี้มันติดนะปัญหาเพราะว่า material ไม่พอปัญหาเครื่องจักรมันเสียเรื่องต่างๆ คุณก็บอกคุณสามารถตรงนี้ได้เลยครับผม
อืม ครับ
โอเคนะครับ
โอเค
จากนั้นโปรแกรมผมก็มีเรื่องของขั้นตอนการผลิตนะครับ เป็น work center เป็นอะไรต่างๆให้หมด แล้วก็มี machine list machine list คือมีเครื่องจักรกี่เครื่องสามารถ บอกได้เลยว่า